เอาเชิญนะครับตัวต่อไป ว่ากันไปเลยชาวควายพี่น้องจะได้เห็นนะครับน้ำเชื้อแต่ละนั้นว่าในเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ตัวนี้ครับพ่อพันธุ์ชื่อเจ้าไม้นะครับ เจ้าไม้เป็นของนิรณีเขาใหญ่นะครับ โคราชปากช่องนะครับ เจ้าสายของเจ้าไม้พ่อเขาชื่อถุงทอง ถุงทองเป็นลูกเจ้าหนุ่มกำนันโก๊ตนะครับ สายแม่เขาชื่อชบาแก้ว เป็นลูกของโชคชลบุรีกับสายดาวซีทีครับ เจ้าไม้นะครับ ผลงานของเขาที่โดดเด่นคือเจ้าคิงคอง คิงคองเป็นลูกของเขาครับทายาทของเขา เจ้าไม้น้ำเชื้อมีจำหน่ายครับ ชุดละ10,000 บาทครับ 12 หลอด หรือหลอดละ 1,000 ครับ ติดต่อเสียต่อนิรณีเขาใหญ่หรือตัวแทนจำหน่ายได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับที่เขาใหญ่ นิลนี